mānakātanta tato maṁsaṁ na hālu āti āti nīṋcā mākaṁ hathayāṁ kātanaṁ kīlo mākaṁ pihākaṁ pāsaṁ āntaṁ āntapūnaṁ utaliyaṁ kārīsaṁ pīntaṁ semhāṁ mūpho lohe ca setho me tohu sukha sāke ตังนักเกมัตตรุงการียติพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติศีลานุสติจาคานุสติเทพตานุสติกายานุสติมรณานุสติอุปามานุสติอาปานุสติกัลุนาผู้ติจาจะคุลานุสติ สุขัตวทังกวางอรูทิทธเนจงเป็นสุขเถิดสัตว์ังกวางอรูทิทักิลจงเป็นสุขเถิดสัตวังกวงรในทิาีจงเป็นสุขเถิดสัตวทั้งกว้างรในทิิมจงเป็นสุขเถิสัตวทังกวงหรือทิายัจงเป็นสุขเถิสัตวทั้งกวง ตรงเป็นสุขเถิดสัตรูกวางเวทีอิสานจงเป็นสุขเถิดสัตรูกวางเวทีท้องตัำตรงเป็นสุขเถิดสัตรูกวางเวทีท้องคุ้นตรงเป็นสุขเถิดอาหารสุนิโตโหมีขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขมีมิตรโหมีขออย้ได้มีภูม อเวโรห์มิขอยาได้มีอาภัปัโบห์มอยได้มีความยนอาวโห์มิขอจะได้มีความลำบากสุขีอากานังปริหารามิขอให้มีความสุขทาานตนเอที่สัตตาสัตตังไที่เป็นทุกข เกลเจ็บตายไว้กันทั้งหมดทั้งสิ้นมหาวลยาหุนตูจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยมหาปยาปชาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดดาได้เียเทียนถึงกันและกันเลยอานิพาหุนตูจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์ใจทุกใจเลย ทุกขีอาการังปริหารันตุจงมีความสุขใจสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิน้นเถิดทานิเมตตังบุญยังมีามโนางนุกที่เสนาจานิกปังนัมจเตเลหางุหเมนัอุจเตเลนับว่าบุญใด ที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้แล้วในบัดนี้และอานเป็นที่พุทธนี้ขอให้ข้าพเจ้าทำให้แจ้งซึ่งโลกุตตะละทันข้าทันทีเทิน พันเตนมันทาราพันน่ะันทาพันเตนั่นแหละอ่ามีพันเตเจติยังสับพันสัปปะธาทาเนสุปติติตังสาลีนิกาธาตุมหาโูติ

กัปปะลาภังธรรมเมขันเตมายากัจังบุญยังสามีนาอนุโมทิจัพังสามีนากัังบุญยังมหังตาสัพพังสัตุสาตุ Kapawala tinang ilo kake tung ilang e kanatang lo lo kasetho, Sakalang kilesang ดังตั้นังนัมนามกายานาทียุติเลตลีเรยังสัจจพันธ์สิริกิตุมานัมละพเถยังอาตาโยนาคาปุเรมุนีโรจารบาทังดังปะเวลังธระมะนิรดาสานามาติสุวรรณมาลิกีสุวรรณปัก Sate suwana yukuteyo nakapurenam Matanaya natiyapanca Mawawang talang Ahangwantami turato Ahang <coughs> <coughs> พันเลสะพันทิตูยาวะทีวังพุทธังสละนังคัจฌามิอ้างพันเลสะพันทิตูยาวะทีวังธรรมังสละนังคัจฌามิอ้างพันเลสะพันทิตูยาวะทีวังสังฆังมสละนังคัจฌามิ สัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังอยุวันจานันจิวิตัญญานิพพานังสละนังขเชฆามิสะพพะโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังอยุวันจานันจิวิตัญญานิพพานังสละนังขเชฆามิ ปฏิปันโนภะควาโตสาวกสังโฆทังขังอายุวันจะนังเจวิตัญญาวิชพานังสลระนังพรชามีเจจาพุทธาติตาเจจาพุทธานาคตาปัญจุปันนาจิยพุทธาหังวันทังติสัพพะ ดิธรรมะดิตายิจะธรรมะนาคาตาปัญจ ja ุปัญนาจะยิธรรมะหังวันตาลิสัพปะชาดิจสังขารดิตาดิจะสังขารนาคตาปัญจุปันนาจะติสังขารนาคาลิสัพปะชาทิโรูจะซ้ำปันนา अव्वार्णी ताव नोच्वार्णी तुझाव निये बदामार्यू चले